Tasku.
เออไม่น่าตาสกู อร่อยไหม
Ai ai
เอาคุยไปหน่อยสิ Good morning ค่ะ
Good morning ค่ะ
อืม หนู
Ei, ei siinä saa olla pelkästään yksi lasi.
Mm, pelkästään sinua tämä video ei ole TikTokissa. Normaali video. เอากินไป เดี๋ยวจะได้ไปโรงเรียน
Lallianka!
อืม หนูไปโรงเรียนค่ะ กินอาหารเช้าก่อน มานั่งกินดีๆลูก อร่อยไหม
Ajakaa.
กินหมดไหมเนี่ย
Siinä näyttää töttelö.
<laughs>
<laughs>
Mikä töttölä?
Mikä oli kuppi tässä suussa?
<laughs>
<laughs> Bye bye.
Bye bye. Have a nice day. Have. อ่ะพูดสิ กินให้หมดเลยลูกเหลือนิดเดียวเองอืม แม่ยังมีอยู่เลย นั่งดีๆ เดี๋ยวมันตก อืม กินก่อนเนี่ยเหลือนิดเดียวเอง ชิ้นเล็กอ่ะ
Mä
อิ่มแล้ว
เร็ว
อิ่มแล้วค่ะ
อะไรกัน
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ไหนขอบคุณค่ะก่อนทำไง อืม อ่ะจุ๊บจุ๊บ อืม โอ้ย กราบอะไรขนาดนั้น <laughs> อ่ะ bye bye ดิ bye bye
บายบา
อ่ะวางสิ
ย
bye bye ค่ะ
ไปไปยัง
อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อืม อืม เก่งจังเลย อ่ะ วาง
Heippa!
ให้ปะ